ตอนนี้มือสไนเปอร์เข้าประทับประจำตำแหน่งเรียบร้อยครับ ของไทยเราประกอบอาวุธเรียบร้อยฮะ ประทับบ่าเรียบร้อยก่อนครับของคนไทยครับ ผางเขาให้ครับทีมไทยยิงได้ก่อนครับ เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของไทยเข้าไป เวียดนามยิงไม่โดนครับ เอาแล้วฮะตอนนี้ครับ แม่ถ้าพูดถึงแต้มนี่ไทยเราได้อย่างแน่นอนครับเพราะยิงโดนครับตอนนี้ทีมของไทยครับประจำที่ครับเข้าไปประจำจุด 5 จุดอย่างเรียบร้อยครับ เวียดนามยังไม่ได้เข้าครับ ของไทยเราประจำที่ยิงผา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 งห้าผางเรียบร้อยครับ โอ้โห ของเวียดนามเพิ่งจะประจำจุดครับ ของไทยครับไปช่วยตัวประกันฮะแล้วพาวิ่งเข้าสู่เส้นชัยให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุดครับ มาครับ นี่เวียดนามเพิ่งจะไปช่วยตัวประกันฮะของไทยวิ่งครับจำเอาจำเอาแล่นเข้าแล่นแล่นแล่นเข้าไปครับเรียบร้อยครับ ใช้เวลา 1 นาที 3 วินาทีครับ โอ้โห แล้วมาดูเวลาของเวียดนามครับรับรองว่าทิ้งห่างอย่างแน่นอนครับ เข้าไปครับผางเข้าเวียดนาม 1 นาที 13 วินาทีครับ โอ้โห